สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องดูนัทมาแชร์นะคะ ในคลิปนี้เนี่ยนัทจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้คาดหวังให้นัทพูดในช่องนี้นะคะ แต่ว่ามันก็เกี่ยวข้องกันกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณค่ะ นัทเนี่ยเคยที่จะ จำกัดกรอบของตัวเองเอาไว้ว่าพูดเกี่ยวกับเรื่องการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย ก็จะไม่พูดในเรื่องที่มันออกนอกกรอบจนเกินไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ในวันนี้เนี่ยนัทได้ก้าวผ่าน อะไรบางอย่าง คือนัทได้คุยกับคนคนหนึ่งแล้วมันทำให้นัทเนี่ยคิดได้ว่า เราเนี่ยไม่ควรที่จะจำกัดกรอบกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากจนเกินไป นัทจึงได้เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนแนวทางของช่องนะคะ และนัทเนี่ยก็จะเริ่มที่จะ วางแผนใหม่ว่าจะทำช่องไปในทิศทางไหน จริงๆแล้วสารภาพตรงๆเลยนะว่ามันเกิดจากการที่ นัทเนี่ยต้องหาข้อมูลใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ และมันอาจจะเป็นการที่ นัทต้อง เรียนรู้ข้อมูลภายในเวลาที่จำกัด แล้วก็พูดข้อมูลต่างๆ ภายในเวลาที่จำกัด ก็คือทำความเข้าใจข้อมูลต่างๆ ที่เพิ่งจะได้รับมาภายในเวลาที่จำกัด ข้อมูลเก่าๆ มันก็เลยเป็นอะไรที่กดดันนัทค่อนข้างมาก ในการทำคลิปครั้งก่อนๆ ซึ่งนัทไม่อยากที่จะกดดันการทำคลิปของตัวเองไปมากมายขนาดนั้นแล้ว นัทก็เลยตั้งใจที่จะ ทำคลิปยังไงก็ได้ให้ตัวเองผ่อนคลายที่สุดด้วย ทำแบบสบายๆ แล้วก็ มีความสุขสนุกไปด้วยกันกับทุกคนนะคะ สิ่งที่นัทจะมา เล่าในวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่นัทเคยบอกกับทุกคนไปว่า นัทเนี่ยไม่เชื่อเรื่องการใช้สมุนไพร นัทเนี่ยเคยที่จะทดลองเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรแล้ว ว่ามันเกิด ประสิทธิภาพในทาง ตาเช่นน้ำยาตาทิพย์เนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพหรือเปล่า นัทเคยเล่าไปว่ามันไม่เกิดประสิทธิภาพ แต่ครั้งนี้นัทได้เปลี่ยนความคิดนั้นไปแล้วค่ะ เพราะว่าอะไรนะเหรอ เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับร่างกายของนัทเอง ต้องเล่าก่อนว่าขอถามเพื่อนๆกันก่อนนะว่า เพื่อนๆเคยดูหนังแนวเวทมนต์กันไหม หนังแนวเวทมนต์ที่จะ อธิบายถึงการใช้สมุนไพรนั่นนี่ แต่ นัทจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องที่มันแอบซ่อนอยู่ในหนังแนวเวทมนต์ จริงๆแล้ว มันก็อาจจะไม่ได้แอบซ่อนอยู่ เขาอาจจะตั้งใจเปิดเผยให้ฟังแล้วก็ได้ มันอาจจะเป็นการตั้งใจของคนที่เขียนบทหนังนี้ขึ้นมา หนังเรื่องนี้ที่นัทได้ไปดูมาเนี่ย มันมีชื่อเรื่องว่าThe Umbrella Academy ซึ่ง มันเป็นหนังที่ ค่อนข้างที่จะ มีครบทุกรสในเรื่องนั้นๆ ซึ่งนัทไม่ได้จะมาสปอยหนังแต่อย่างใด แต่นัทอะดูไปครบทั้ง4ซีซั่นแล้ว และนัทเนี่ยก็ได้เกร็ดเล็กๆเกร็ดน้อยๆมาจากซีซั่นที่4 ซึ่ง มันคล้ายๆกับเป็นการสรุปบทสรุปทุกอย่าง จริงๆแล้ว นัทจะขอเล่าย่อๆให้ฟังก่อนแล้วกันว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมัน เกี่ยวกับอะไร เพื่อนๆจะได้พอเข้าใจบริบทต่างๆนะคะ หนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กที่มีพลังพิเศษ เด็กที่มีพลังพิเศษทั้งหมด คือมีอยู่หลายคนเลยแหละในเรื่องนี้เนี่ย แต่ว่า มหาเศรษฐีคนนึงเนี่ยก็ได้รับเด็กทั้งหมดที่มีพลังพิเศษเนี่ยเข้ามาเลี้ยงอยู่ประมาณ 7 คนด้วยกัน และเด็กแต่ละคนเนี่ยก็มีพลังพิเศษที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งนัทเคยพูดว่านัทเนี่ยเชื่อเรื่องเวทมนต์เนี่ย นัทเนี่ยเชื่อเรื่องพลังพิเศษของตัวเอง แต่ เด็กแต่ละคนที่มีพลังพิเศษนี้มันอาจจะเกินความเป็นจริงที่มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยทำได้ มันอาจจะดูเกินความเป็นจริงไป แต่นัทก็ไม่อยากปิดกั้นตัวเองว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้ แต่ นัทก็ไม่อยากให้ คนที่ฟังนัทเนี่ยทำอะไรที่มันเสี่ยงอันตราย นัทแค่จะ มาเล่า ถึง เกร็ดเล็กๆเกร็ดน้อยๆที่มันอาจจะเป็นความจงใจของคนสร้างหนัง ก็เท่านั้นเอง ซึ่งเกร็ดเล็กๆเกร็ดน้อยๆนี้มันแฝงอยู่ในซีซั่นที่ 4 และมันก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยหมดสนุกไปถ้าเกิดว่า ต้องการที่จะดูแล้วมันอาจจะถูกนัดสปอย ถ้าเกิดใครเนี่ยที่ชอบหนังแนวเวทมนต์แล้วก็แนวพลังจิตแนวพลังพิเศษอะไรแบบเนี้ย เป็นมันคล้ายๆไซไฟด้วยนะ คือมันคล้ายๆไซไฟผสมกับเวทมนต์อ่ะ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดูก่อนนะ แล้วก็มันมีอยู่ใน Netflix เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปดูก่อนได้ แล้วก็ อาจจะค่อยมาดูคลิปนัททีหลังก็ไม่ว่ากันนะคะ ทีนี้นัทจะเข้าเรื่องเลยแล้วกัน นัทจะเข้าเรื่องจริงๆแล้วนะ คือในภาคที่ 4 เนี่ยนัทจะเริ่มสปอยตรงนี้แล้วนะทุกคน ในภาคที่ 4 เนี่ย มหาเศรษฐีที่รับเลี้ยงเด็กทั้ง8ทั้ง 7 คนที่มีพลังพิเศษเนี่ย เขามีภรรยาคนหนึ่ง จริงๆมหาเศรษฐีคนนี้เนี่ย เขามีภรรยาคนหนึ่งที่ เขาเคยรักษาร่างภรรยาคนนี้เอาไว้บนดวงจันทร์ คือภรรยาของเขาคนนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมาก ก็ว่าได้ เธอเนี่ยได้ เฉลยมาในตอนซีซั่นที่ 4 ว่า เธอเนี่ยได้ สังเคราะห์สารบางอย่างขึ้นมา และสารนั้นเนี่ยมีชื่อว่าแมรี่โก หลายๆคนเนี่ยที่ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องเนี่ยก็สามารถแปลได้ทันทีเลยว่าแมรี่โกเนี่ยก็คือดอกดาวเรืองนั่นเอง แล้วเขาก็บอกอีกว่า แมรี่โกเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยาบางอย่างกับสารอีกสารหนึ่งที่ชื่อว่าดูแรนโก ซึ่งดูแรนโกเนี่ยมันแปลได้หลายอย่าง คือมันเป็นชื่อเมืองก็ได้ และสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่มันแปลเป็นก็คือมันแปลว่าน้ำ ซึ่งนัทมานั่งคิดดูแล้ว มันจะไปสำคัญอะไรแค่เอาชื่อดอกดาวเรืองมาตั้งชื่อเป็นสาร และเอาน้ำมาผสมกับดอกดาวเรืองแค่นี้เนี่ยนะ นัทก็ไม่เข้าใจว่าเขาอาจจะไม่ได้สื่อสารอะไรก็ได้ แต่ มันก็น่าเหลือเชื่อเหมือนกันที่นัทเนี่ยได้ทดลอง นำชาดอกดาวเรืองเนี่ย มารับประทานทานน้ำดอกดาวเรืองนั่นเอง คือเหมือนกับว่าเป็นใส่ดอกดาวเรืองอบแห้งลงไปในถุงชงชา แล้วก็เทน้ำร้อนลงไป จากนั้นก็ดื่มกินน้ำชาดาวเรืองนั่นเอง ใครที่เคยกินชาดาวเรืองก็จะรู้ว่ามัน มีสรรพคุณยังไงบ้าง ก็จะรู้ว่ามันเป็น พืชที่ค่อนข้างจะวิเศษในด้านสรรพคุณ มันมีสรรพคุณในการขับปัสสาวะ มันมีสรรพคุณในการลดการอักเสบ มีสรรพคุณ ลดน้ำตาลลดไขมันอะไรหลายๆอย่าง สิ่งที่นัทจะมาพูดคือไม่ได้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสรรพคุณทางด้านสุขภาพ แต่นัทจะมาพูดในเรื่องสรรพคุณทางเวทมนต์ของดอกดาวเรืองนัทไปค้นหาข้อมูลเนี่ยนัทก็พบว่าดอกดาวเรืองเนี่ยมีสรรพคุณ ใน ด้านเวทมนต์มากมาย คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปค้นหากันได้เลยนะว่าดอกดาวเรืองเนี่ยมีสรรพคุณทางเวทมนต์อะไรบ้าง แต่ที่นัทชอบมากๆเลยก็คือ มันมีสรรพคุณทางด้านฝันพยากรณ์ แล้วก็มีสรรพคุณทางด้านอำนาจจิต นัทก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะพยากรณ์มาในรูปแบบไหน แต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนเช้านัทได้ดื่มน้ำดอกดาวเรือง และเมื่อวันจันทร์ เมื่อเช้าวันจันทร์นัทได้งีบหลับลงไป คือจริงๆแล้วนัทไม่ได้ดื่มตั้งแต่วันอาทิตย์ นัทดื่มมาตั้งแต่ก่อนวันอาทิตย์แล้ว ประมาณ 1-2 วัน แล้ว เช้าวันจันทร์ นัทก็เกิดฝันซ้อนฝัน ตอนเด็กๆนัทเคยฝันซ้อนฝันอยู่หลายครั้ง ซึ่งมันเป็นความฝันที่เหนื่อยมากๆเลย ถ้าใครเคยฝันซ้อนฝันเนี่ยจะรู้ดี ซึ่งการที่นัทฝันซ้อนฝันแบบนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็แค่การเหนื่อยปกติ แต่ครั้งนี้ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มันไม่ใช่การฝันซ้อนฝันแบบปกติ นัทเนี่ยไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้เลย นัทฝันซ้อนฝันจนรู้ตัวว่าตัวเองฝัน และตื่นขึ้นมาในความฝัน จนรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้อง ฝันต่อไปอีก ตื่นจากฝันต่อไปอีกเรื่อยๆ จนนัทเนี่ยรู้สึกว่า นัทไม่น่าจะตื่นขึ้นมาได้ จนนัทรู้สึกกลัวขึ้นมาว่า มัน นี่ฉันจะหลับไปตลอดเลยเหรอ อะไรอย่างนี้ มันเป็นการฝันที่ทำให้เรารู้สึกกลัวนิดหน่อยว่าเราจะหลับไปโดยตลอดเลยเหรอ แต่ เมื่อนัทปล่อยวางทุกอย่าง เมื่อนัททำใจให้สบาย แล้วก็ นอนตั้งใจที่จะปล่อยตัวเอง คือก่อนหน้านั้นน่ะ นัทพยายามที่จะลุกขึ้น แต่มันรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครเอามือมากดทับร่างเราอยู่ มันเหมือนกับไม่ใช่มีใครเอามือมาทับร่างเราอยู่ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าตัวเราขยับไม่ได้ มันเป็นอาการที่คล้ายๆกับ สมองของเราผิดปกติไป มันเป็นอาการที่คล้ายๆกับว่าประสาทระบบประสาทต่างๆในสมองเนี่ยมันผิดปกติไป ซึ่งมันทำให้นัทเนี่ยขยับไม่ได้ นัทก็เลยปล่อยวาง ตอนแรกนัทก็พยายามดิ้น แต่ว่าอาการแบบนี้เนี่ยนัทเคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อตอนเป็นเด็ก เมื่อตอนอยู่มัธยม ตอนอยู่มัธยมนัทเคยเป็นมาก่อน นัทก็เลย รู้ว่าถ้าเรายิ่งดิ้นมันก็ยิ่งไม่ลุกขึ้นมาไม่ได้ นัทก็เลยปล่อยวาง แล้วก็ ปล่อยให้อาการนั้นเนี่ย มันเป็นต่อไป ก็คือทำจิตให้สงบ แล้วก็อยู่ในฝันต่อไป หลังจากที่นัทปล่อยวางเนี่ย นัทก็ได้พบกับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือล้อยาง มาหนึ่งวง และนัทก็ได้ยิน เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่พูดอะไร แต่นัทได้ยินเสียงเหมือน เป็นเสียง กระซิบบอกมาว่า อ่านที่ข้างผนังสิ น่าจะเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละ แต่ เขาไม่ได้ขยับปากพูด มันเหมือนกับ เสียงพูดมันมาจากอีกแหล่งหนึ่ง แต่ภาพที่ฉายนั้นมันก็เป็นขึ้นเหมือนกับว่าในฝันน่ะ นัทตื่นขึ้นมาในฝันของตัวเอง ซึ่งเป็นฝันที่เรานอนอยู่ในห้องนอนของตัวเอง แล้วก็เจอเด็กผู้หญิงคนนั้นถือล้อยางมา แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ก็ได้ชี้ไปที่ฝาผนัง นัทอยากจะมาบอกกับ ทุกคนว่าสรรพคุณของดอกดาวเรืองเนี่ยมันช่วยในเรื่องของทางเวทมนต์ได้จริงๆ อันนี้เป็นความเชื่อของนัทอย่างแท้จริง ซึ่งนัทไม่เคยเชื่ออย่างนี้มาก่อน เมื่อก่อนเนี่ยนัทเคยคิดว่าน้ำยาตาทิพย์น้ำยาตาที่3เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนเนี่ย อาจจะคิดขึ้นมาเพื่อทำให้จิตใจตัวเองเนี่ยมี ความสุขอะไรบางอย่าง คือคิดค้นขึ้นมาแบบที่ นั่นแหละ คือ ไม่ได้ตั้งใจให้มันออกมาเป็นสูตร ไม่ได้รู้สรรพคุณอย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้นัทรู้แล้วว่า สิ่งที่เขาบอกมาเนี่ย ในตำราเวทมนต์ของแม่มดต่างๆเนี่ย มันก็อาจจะเชื่อได้ มันก็อาจจะสามารถเป็นจริงได้ นัทไม่รู้เลยว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร มีตัวตนจริงไหมแต่ว่าที่นัทรู้เนี่ย ก็คือเด็กผู้หญิงคนนั้นใส่ฮู้ดสีชมพู และ ข้างผนังเนี่ยมันเขียนพศเอาไว้ ซึ่งพศแรกที่นัทโฟกัสได้เนี่ยมันคือ 2575 ส่วนพศที่2เนี่ยมันคือวันที่และพศ มันคือวันที่เดือนและพศ มันคือ 2006 2025 นัทคิดว่า 2006 2025 เนี่ยเป็นวันที่ 20 เดือน 6 ปี 2025 และนัทเนี่ย ก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าเด็กคนนั้นภาพเด็กคนนั้นที่นัทเห็นเนี่ยเขาเป็นวิญญาณหรือเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ หรือว่าเป็น เทวดาประจำตัว หรือว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง นัทไม่สามารถสรุปได้ แต่สิ่งที่นัทคิดขึ้นมาแวบแรก คือ มันคือวิญญาณที่มาบอกสาเหตุการตายของตัวเอง ซึ่งดอกดาวเรืองเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการเพิ่มอำนาจจิต และเรื่องของการฝันพยากรณ์ นัทคิดว่าในตำรากับในความเป็นจริงมันก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย แบบในทางทฤษฎีแล้วมันอาจจะได้แค่นั้น แต่ในทางปฏิบัติมันอาจจะได้ถึงขั้นที่สามารถติดต่อกับวิญญาณได้ก็ได้ นัทจึงจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ แล้วก็ตั้งใจว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยนัทก็ได้วาดรูปของเด็กผู้หญิงคนนั้นไว้ในเก็บไว้ในที่เก็บของนัท แล้วก็เขียนเรื่องราวทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยไว้ในสมุดบันทึกของนัท แล้วก็เชื่อมากๆด้วยว่าสิ่งที่หนังเรื่องนี้พยายามจะเสนอเนี่ยมันอาจจะคือไอ้คำว่าแมรี่โกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ทรงพลังจริงๆ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามว่าดอกไม้นี้มันก็เป็นดอกไม้ที่สามารถปลูกขึ้นได้ง่าย แต่มันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิด ที่นัทมาพูดเนี่ยนัทไม่ได้จะมาขายดอกไม้นะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกัน ก็แต่ทุกคนที่อยากจะทดลองหรือว่าอยากจะกินเพื่อสุขภาพเนี่ยสำหรับดอกดาวเรืองเนี่ย ถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยอยากจะกินเพื่อสุขภาพจริงๆเนี่ย ก็ไปหาข้อมูลให้ดีๆว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่า ว่าในหลายๆคนเนี่ยที่รักษาโรคนั้นโรคนี้อยู่เนี่ย ก็อาจจะจำเป็นจะต้องปรึกษาหมอก่อนที่จะรับประทานอะไรเข้าไป และก็ที่นัทจะมาพูดวันนี้เนี่ย นัทแค่จะมาเล่าว่านัทเนี่ยเริ่มจะเชื่อในตำราเกี่ยวกับสมุนไพรทางเวทมนต์แล้ว และนัทก็เริ่มศึกษามันอย่างจริงจัง และนัทจะเอามาปรับใช้ในช่องนี้ คือถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเนี่ย นัทก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆ ให้ฟังในช่องนี้นะ และนัทเนี่ยจะทดลองกินเท่าที่ตัวเองชอบ คืออย่างเช่นลาเวนเดอร์เนี่ย นัทก็เคยลองกินมาแล้ว แต่ว่ามันไม่อร่อยสำหรับนัท ดาวเรืองเนี่ยเป็นสิ่งที่นัทโอเค อะไรแบบนี้นัทก็จะทดลองในส่วนที่นัทเห็นว่ามันปลอดภัย และนัทก็จะมาเล่าประสบการณ์ต่างๆ ที่นัทได้เจอในช่องนี้ และนัทจะไม่จำกัดกรอบต่างๆ ในการที่ นัทตื่นรู้ทางจิตวิญญาณก็จะไม่จำกัดกรอบว่าเราควรจะทำช่องแค่เพียงจะไม่ นัทจะไม่ ทำช่องแค่เพียงให้ความหมายให้นิยามเกี่ยวกับการตื่นรู้เท่านั้น จะไม่อธิบายแค่ประเด็นสำคัญสำคัญ แต่นัทจะ แตกย่อยไปเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่มันเกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณด้วย และนัทเนี่ยยังให้รับให้คำปรึกษาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการคำปรึกษาหรือว่า มีปัญหาหรืออาจจะไม่มีปัญหาก็ได้ อาจจะอยากคุยกับนัทในเรื่อง การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หรือว่าเรื่อง เกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ ที่มันเป็นเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพลังพิเศษที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีติดตัวมาแต่ถูกทำให้หลงลืมไปเนี่ย ก็สามารถมาคุยกับนัทได้ เพราะว่านัทเนี่ยเปิดรับเรื่องเกี่ยวกับ ที่มนุษย์เนี่ย ทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่าที่ตัวเองคิดนัทขอให้ทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเอง คือนัทไม่อยากให้คนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือว่ามีพลัง พิเศษจริงๆเนี่ยต้องไป รักษาหรือว่าบำบัดทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นอะไรแถมยังมีพลังพิเศษด้วยซ้ำแต่ถ้าเราไปบำบัดเนี่ย เราอาจจะถูกจำกัดในเรื่องของการทำงานต่างๆมากมาย และก็ นัทขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังค้นหาตัวเอง นัทเนี่ยอยากฝากหนังสือ Birth Chart ของนัทสำหรับคนที่กำลังค้นหาตัวเองเนี่ยก็ สามารถที่จะ เรียนรู้เรื่องหนังสือเทคนิคการอ่าน Birth Chart ได้ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจอ่าน Birth Chart เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปใน Fastwork แล้วก็พิมพ์ว่ารับอ่าน Birth Chart ก็จะเห็นหน้านัทขึ้นมา เหมือนอย่างในคลิป short ที่นัทได้ทำเอาไว้ ที่นัทได้ประกาศเอาไว้ว่า สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักตัวเอง ขอให้ทุกคนเนี่ยมองโลกในแง่ดีต่อไป แล้วก็ค้นหาตัวเองต่อไป เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยจะเจอศักยภาพที่โดดเด่นในตัวเองเข้าสักวันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยรู้สึกเหมือน นัทคิดถึงทุกๆคนมากๆเลยนะ นัทรู้สึกว่า นัทอยากส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนอีก แล้วก็ ในคราวหน้าเนี่ยนัทก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยแหละ แต่ว่าอาจจะเป็นในระดับที่นัทเติบโตขึ้น และมันก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของนัทด้วย นอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ มันเป็นเรื่องของการมาแชร์ในเรื่องของ สรรพคุณทางเวทมนต์ของพืชต่างๆ เอาเป็นว่าจะมาแชร์เกี่ยวกับ อะไรก็ยังบอกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่แน่ใจเลยว่าประสบการณ์ครั้งต่อไปเนี่ยจะเจออะไรมาบ้าง เอาเป็นว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ยฝากเพื่อนๆเพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยก็ได้ เกี่ยวกับอะไรก็ได้นะคะ เกี่ยวกับ สิ่งที่นัทเห็นในนิมิตก็ได้ หลังจากที่นัท ก่อนที่นัทจะตื่นตอนที่นัทฝันซ้อนฝันก็ได้ หรือว่าแสดงความคิดเห็นในเรื่องของ หนังที่นัทได้สปอยไปก็ได้ จริงๆนัทไม่ได้สปอยอะไรเยอะนะ จริงๆแล้ว แต่ว่านัทจะบอกอะไรนิดนึงนะทุกคน คือ ไอ้ธาตุแมรี่โกที่อยู่ในเรื่อง The Umbrella Academy เนี่ย มันไม่เกี่ยวอะไรกับดอกดาวเรืองเลยนะ แต่มันเป็นชื่อที่เขาตั้งมาเฉยๆอ่ะ นึกออกไหมทุกคน คือ ธาตุที่เขาสกัดขึ้นมาเนี่ย นัทไม่รู้ว่า นักวิทยาศาสตร์คนนั้นในหนังเนี่ยเขา เอาสารอะไรมาทำเป็นสารตั้งต้นหรือว่าเอามาทำเป็น สกัดออกมาเป็นธาตุตัวนั้นเป็นสารตัวนั้น แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเขาตั้งชื่อมันว่าแมรี่โก แล้วมันก็มีสีเหลืองคล้ายๆดอกดาวเรือง นัทก็เลยฉุกคิดขึ้นมาว่ามันอาจจะเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับดอกดาวเรืองก็ได้ ซึ่ง ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละทุกคน นัทแค่อยากพูดอะไรอีกที่นัทแบบเหมือนกับค้างคาอยู่ในใจ คือนัทอยากจะพูดเกี่ยวกับ เรื่องนี้ต่อไปอีก แต่มันก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ มันหมดเรื่องที่จะพูดแล้ว แต่นัทก็คิดถึงทุกคน ที่ดูคลิปนัทอยู่ เอาเป็นว่ารักทุกคนนะคะ และนัทก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย